الحمد لله الذي يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وقدست أسماؤه وجلت صفاته لا إله إلا هو الحكيم الخبير أحيا القلوب بالقرآن والمواعظ والحكمة والعمل الصالح المشكور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السميع البصير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه القدوة لكل مؤمن بدينه بصير أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون حاضرين พี่น้องที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เกียรติทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกวันนี้ เรายังมีชีวิตอยู่ด้วยความสะดวกสบาย บางครั้ง เราก็มีความรู้สึกพึงพอใจแล้ว กับความเพลิดเพลินของดุนยานี้ รู้สึกพึงอกพึงใจ พยายามที่จะไขว่คว้า สิ่งที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอำนวยให้กับเราในดุนยาอย่างเต็มที่ จนบางทีเราอาจจะลืมข้อเท็จจริงบางอย่างเกี่ยวกับอาคิเราะห์ ว่าจริงๆแล้ว ในระหว่างที่เราอยู่อย่างสุขสบายในดุนยา อาคิเราะห์นั้นใกล้เข้ามาทุกวัน ใกล้เข้ามาทุกทีอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อิกตะรบลินนาซิฮิซาบุฮุม วะฮุมฟีฆัฟละติมุอริฎูน มายะตีฮิมมินซิกริมินร็อบบิฮิมมุฮดะซินอิลลาอิสตะมะอูฮุวะฮุมยัลอาบูน ลาฮิยะตันกุลูบุฮุม ในซูเราะตุลอัมบิยาอายะห์ที่หนึ่งถึงอายะห์ที่สาม อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอิกตะรบลินนาซิฮิซาบุฮุม การสอบสวนของอัลเลาะห์ตะอาลากับมนุษย์ทั้งหลายนั้นใกล้เข้ามาแล้ว วะฮุมฟีฆัฟละห์ ในขณะที่พวกเขาอยู่ในภาวะที่หลงลืม มุอริดูนหันหลังให้ กับอาคิเราะห์ กับการเข้าหาอัลลอฮ์ มายะตีฮิมมินซิกริมุฮดะซิ อิลลัสตะมะอูวะฮุมยัลอาบูน แต่ละครั้งแต่ละเวลาแต่ละยุคสมัยแต่ละช่วงเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาส่งสัญญาณต่างๆเพื่อมาเตือนใจเรา สัญญาณมาตลอด สัญญาณเตือนถึงวันกิยามะฮ์ อันแรกจบ สักพักหนึ่งอันที่สองก็มาอันที่สามก็มาอันที่สี่ก็มา ทุกครั้งที่สัญญาณเตือนมาอันใหม่ๆเราก็ฟัง เราก็ดู แต่หัวใจของเรากลับไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากสัญญาณเหล่านั้นเลยลาฮิยะตันกุลูบนะอูซุบิลลาห์มินซาลิก พี่น้องครับฆอฟละฮ์ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงในอายัดแรกของซูเราะตุลอัมบิยา ในภาษาอาหรับหมายถึงการหลงลืม การใช้ชีวิตแบบไม่รู้ตัว เผลอไผล ได้ปลื้มกับดุนยา จนกระทั่งเราไม่ให้ความสำคัญกับอาคิเราะห์ ตามที่ควรจะเป็น โรคอัลฆอฟละห์หรือการหลงลืมนี้เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ เป็นหลัก เป็นสิ่งที่บรรดาอุลามะเตือนให้ระวังเป็นอย่างยิ่ง ยะกูลุลฮาริสอัลมุฮาซิบี ลาอาริฟุคัศละตัน อักษรฟินนาสวะลาอัฆลับอะลัยฮิม วะลาอักษรฎรรัน วะลาอัชัดอะลัยฮิมตัรกันอะลัลคาศวัลอามิวัลอาลิมวัลมุตะอัลลิมวัลจาฮิลิ มินัลฆอฟละห์ ฉันไม่รู้ว่ามีโรคอะไร ที่มันระบาดหนัก ในระหว่างผู้คน เยอะมากเป็นกันเยอะมาก และ รักษายากมากละทิ้งโรคนี้ยากมากๆเลยแล้วมันเกิดขึ้นกับทุกคนคนทั่วไปคน วี ไอ พี คนที่เป็นอาเลมอุลามะคนที่เป็นคนจาฮิลโรคนี้เป็นกันทุกคน นั่นก็คือโรคที่ชื่อว่าการหลงลืมอัลฆอฟละห์วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกพี่น้องครับโรคอัลฆอฟละห์เป็นโรคที่อันตราย มีอันตรายอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการหลงลืมเวลาที่เราลืมว่าชีวิตของเราจะต้องไปไหนต้องทำอะไรเพื่อชีวิตของเราในบั้นปลาย เมื่อเราลืมมันจะเกิดอะไรขึ้นอันดับแรกเลยเปิดหนทางให้ชัยฏอนเข้ามาควบคุม ตัวเรา อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอิสตะฮวะซะอะลัยฮิมุชชัยฏอน ฟะอันซาฮุมซิกรัลลอฮ์ อุลาอิกะฮิซบุชชัยฏอน อะลาอินนะฮิซบัชชัยฏอนฮุมุลคาซิรูน คนที่หลงลืมอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าชัยฏอนเนี่ยจะเข้ามาควบคุมคนที่ไม่มีอาคิเราะห์ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และทำให้พวกเขาลืมฟะอันซาฮุมซิกรัลลอฮ์ให้พวกเขาลืมการรำลึกถึงอัลลอฮ์และเวลาที่เขาลืมรำลึกถึงอัลลอฮ์เป็นยังไงแน่นอน ชัยฏอนจะเล่นยังไงก็ได้เหมือนตุ๊กตาที่อยู่ในมือ วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก อัลฆัฟละห์ทำให้มนุษย์จมปลักอยู่ในหลุมพรางแห่งดุนยาไม่กระตือรือร้นเพื่ออาคิเราะห์ เหมือนที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอินนะฮาอุลาอิยุฮิบบูนัลอาจิละ วะยะซารูนวะราอะฮุมยะมันซะกีละ คนเหล่านี้รักสิ่งที่อยู่เป็นเรื่องชั่วคราวในโลกดุนยา เรื่องที่เห็นอยู่ข้างหน้า ในขณะที่พวกเขาละเมอละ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  ละเลย ละเมิดทำเฉยเมยกับวันที่หนักหน่วง นั่นก็คือวันที่พวกเขาจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลซีนลายัรจูนลิกาอะนา วะรฎูบิลฮายาติดดุนยาวะฏมะอันนูบิฮา วัลลซีนะฮุมอันอายาตินาฆาฟิลูน อุลาอิกะมะวาฮุมุนนารุบิมากานูยักซิบูน บรรดาคนที่คาดหวังในชีวิตในโลกดุนยานี้เท่านั้น แล้วก็รู้สึกพอใจรู้สึกสบายใจกับชีวิตในโลกดุนยาในขณะที่พวกเขานั้นหลงลืมอายะห์คำตักเตือนของเราคนเหล่านี้ มะวาฮุมุนนาร์ที่อยู่ของพวกเขาก็คือในนรกด้วยเหตุที่พวกเขาปฏิบัติประพฤติตนสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ฆัฟละห์ การที่เราลืมทำให้เราละเลยหน้าที่และคำสั่งของ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางทีอาจจะละเมิดสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามข้อห้ามของพระองค์ เหมือนที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าวะลาตุติมันอัฆฟัลนากัลบะฮูอันซิกรินาวัตตะบะฮาวาฮูวะกานะอัมรุฮุฟุรฏอ อย่าได้ทำตามคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาทำให้หัวใจของพวกเขาลืมอาคิเราะห์และตามอารมณ์ฮาวานัฟซูของพวกเขา อัลฟัลนากัลบะฮูมาก่อนอัลลอฮ์ตะอาลาทำให้หัวใจของเขาลืมอัลลอฮ์ เมื่อลืมอัลลอฮ์หัวใจก็จะวัตตะบะฮาวา จะปฏิบัติตามฮาวานัฟซู วะกานะอัมรุฮูฟุรฏอเวลาที่ปฏิบัติตามฮาวานัฟซูทำผิดทำมักซิยัตไม่สนใจการต่ออาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กิจการทั้งหมดก็จะไร้ความหมาย จะสูญสิ้นจะสลายไปไม่มี ข้อดีใดๆความดีใดๆให้กับเขาในวันอาคิเราะห์อีกต่อไปวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก พี่น้องครับ คนที่ มีความตักวาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala คนที่พยายามจะให้ตัวเอง สู้ กับโรคอัลฆอฟละฮ์ เขาจะมีเขาเรียกว่าความพิเศษ ในแง่ของการที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้ตกลงไปในหลุมพรางแห่ง มักเสีย คนที่ลืมอัลลอฮ์ มักเสียเข้าง่ายมาก แต่คนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่เขาจะทำมักเสียที่นั้นมันจะเหมือนจะมีตัวเตือนอะไรบางอย่างคอยเตือนอยู่อย่าทำนะ อัลลอฮ์ตะอาลาเห็นอยู่นะแต่ถ้าไม่มีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะเตือนได้อย่างไร อัลลอฮ์ตะอาลาพูดถึงคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่เสมอนี่เวลาที่เขาทำผิดอะไรสักอย่างนึงเขาจะรีบกลับตัวทันที อินนัลลซีนะตะกอ แท้จริงแล้วบรรดาคนที่มีความตักวาคนที่ไม่ลืมอัลลอฮ์ อิซามัสซะฮุมฏออิฟุมินัชชัยฏอน เมื่อ มีการยุแย่ล่อลวงจากชัยฏอน ตะซักกะรูพวกเขาก็จะรำลึกได้พวกเขาก็จะสำนึกขึ้นมาได้ ฟะอิซาฮุมมุบซิรูนแล้วพวกเขาก็จะเห็นว่าสิ่งที่พวกเขากำลังจะโดนอยู่นี้เป็นความผิดเป็นมักเสียหรือเป็นบาปเป็นชัยฏอนที่กำลังจะชักจูงเขาไปในทางที่ผิดวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก พี่น้องครับสิ่งที่น่ากลัว มากที่สุด คนที่ลืมอัลลอฮ์ในดุนยา อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทำเป็นลืมเขาในวันอาคิเราะห์ หรือแม้กระทั่งในดุนยาเองบางทีพระองค์ก็อาจจะไม่สนใจปล่อยให้เขาจะเป็นอะไรก็ปล่อยไปพอถึงวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่สนใจคนที่ลืมพระองค์อีกต่อไปวัลอียาซุบิลลาห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นิสัยการลืมอัลลอฮ์เนี่ยเป็นนิสัยของบรรดาพวกมุนาฟิก อัลลอฮ์ตะอาลาพูดชัดเจน อัลมุนาฟิกูน วัลมุนาฟิกาตบะอฎุฮุมเอาลิยาอุบะอฎยะมุรูนบิลมุนกัร วะยันฮาวนะอะนิลมะอรูฟ วะยักบิดูนอัยดียะฮุมนะซุลลอฮ์ฟะนะซียะฮุมอินนัลมุนาฟิกีนะฮุมุลฟาซิกูน บรรดามุนาฟิกชายบรรดามุนาฟิกหญิงช่วยกันมุนาฟิกก็ช่วยกัน ช่วยกันในเรื่องอะไร ยะมุรูนบิลมุนกัร ผู้ศรัทธาเนี่ยจะช่วยกัน ส่งเสริมความดีรณรงค์ความดีแต่มุนาฟิกกลับกัน มุนาฟิกเนี่ยจะช่วยกันสั่ง จะช่วยกันรณรงค์ให้ทำเรื่องชั่วๆ วัลอียาซุบิลลาห์ยะมุรูนบิลมุนกัร วะยันฮาวนะอะนิลมะอรูฟพอเป็นเรื่องดีขัดขวาง มาต่อต้านคนทำดีโน่นนี่นั่นนี่คือนิสัยของพวกมุนาฟิก ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าคนเหล่านี้คือคนที่ลืมอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็ลืมพวกเขาฟะนะซียะฮุม อินนัลมุนาฟิกีนะฮุมุลฟาซิกูน พวกเขาเป็นคนที่ฟาซิกเพราะฉะนั้นการลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กในความรู้สึกของเรา แต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะขยายได้มันขยายขยายขยายพอสักวันหนึ่งมันจะแตกมันลูกโป่งแล้วเราก็จะเสียหายเราก็จะเจอกับความหายนะ วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก ฟะซูกูบิมานะซีตุมลิกาอะยอมิกุมฮาซาอินนานะซีนากุมวะซูกูอะซาบัลคุลดิบิมากุนตุมตะอ์มะลูนบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีน فاستغفروه ويا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون الحمد لله พี่น้องครับอัลฆอฟละฮ์ หลงลืมเป็นโรคที่เกิดขึ้นกับได้ทุกคน โรคทางใจ การรักษาโรคหลงลืมก็คือ ต้อง รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประจำการซิกรุลลอฮ์เป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สุนนะห์ของท่านนบีในการซิกรุลลอฮ์อย่างเช่นหลังละหมาด เช้าเย็น หรือแม้กระทั่งทุกอิริยาบถของเราก็มีดูอาให้เราได้อ่านก็เป็นการซิกรุลลอฮ์ ทั้งสิ้น การซิกรุลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอย่างไรวะซกุรร็อบบะกะฟีนัฟซิก ตะฎรรุอันวะคีฟะ วะดูนัลญะฮริมินัลกอลบิลกุดูวิวัลอาศาล วะลาตะกุน มินัลฆาฟิลีน จงรำลึกถึงพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า ในตัวของเราเองหมายถึงว่า รำลึกไม่ต้องไม่ต้องตะโกนไม่ต้องโหยหวนเวลาที่จะซิกเกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลาไม่ใช่ ซิกเกรจนกระทั่งบ้านพังเก้าอี้พังไม่ใช่ ซิกเกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเฉพาะเราตัวเราคนเดียวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้เราได้ยินคนเดียวไม่ต้องบอกไม่ต้องตะโกนให้คนเราซิกเกรอยู่หน้าแถว คนข้างหลังได้ยินถึงหลังแถวไม่ใช่ คีฟะ ตะฎรรุอันด้วยความนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ ด้วยความกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะดูนัลญะฮริมินัลกอลไม่ต้องตะโกนอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอย่าให้เสียงเบาๆอย่าอย่าเสียงดังรบกวนคนอื่น บิลกุดูวิวัลอาซาลทั้งตอนเย็นและก็ทั้งตอนเช้าและตอนท้ายของอายัดพระองค์บอกว่าวะลาตะกุน มินัลกอฟิลีนอย่าได้เป็นคนที่หลงลืมแสดงว่าคนที่ไม่ซิกรเป็นคนที่หลงลืม ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากอบูมูซาอัลอัชอะรีรายงานโดยอัลบุคารี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามัซลุลลซียัซกุรุร็อบบะฮู วัลลซีลายัซกุรุร็อบบะฮูมัซลุลฮัยวัลมัย อุปมาเปรียบเทียบคนที่ซิกรรำลึกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับคนที่ไม่รำลึกต่ออัลลอฮ์เหมือนกับคนเป็น กับคนตาย หัวใจที่ตายถ้าไม่ซิกรต่ออัลลอฮ์วัลอียาซุบิลลาห์นี่คือวิธีที่หนึ่งแน่นอนพี่น้องจะต้องไปฝึกฝนหมั่นหาซิกรต่างๆที่จะใช้อ่านเพื่อไม่ให้หัวใจของเราเป็นคนที่หลงลืมประการที่สองที่สามารถจะช่วยเราได้ นั่นก็คือมุซาฮะบะตุลอัคยาร การเป็นมิตรกับคนดี การเข้ากลุ่มกับคนที่เราอยู่กับเขาแล้วเนี่ย เขาทำให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ เรามีแต่เพื่อนที่ว่าอยู่กับใคร ใครก็ทำให้เรายิ่ง ไกลจากอาคิเราะห์ไม่ใช่ ต้องหาเพื่อนที่อยู่กับเขาแล้วเนี่ยทำให้เรานึกถึงอาคิเราะห์ด้วย อย่าอยู่แต่กับเพื่อนที่ทำให้เรานึกถึงแต่ดุนยานึกถึงแต่ความ อะไรเยอะแยะมากมายมีชมรมมีสมาคมมีสโมสร ไม่เกี่ยวข้องกับอาคิเราะห์เลย แล้วเราจะนึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาได้อย่างไร ต้องคบค้าต้องแสวงหา เพื่อนมนุษย์มิตรไมตรีที่สามารถทำให้เรานั้นได้ ทบทวนตัวเองได้อยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่พระองค์บอกว่าวัศบิร อัลลซีนยัดอูนร็อบบะฮุมบิลฆดาติวัลอาชี ยุรีดูนวจฮะวะลาตะอดุอัยนากะอันฮุมตุรีดุซีนะตัลฮายาติดดุนยา จงอดทนอยู่กับบรรดาคนที่รำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาทุกเช้าทุกเย็น อยากเป็นเพื่อนกับคนดีเนี่ยเราต้องอดทนด้วยบางคนเนี่ยอยู่กับเพื่อนได้ทุกรูปแบบแต่พอจะเข้าอยู่กับคนดีสักหน่อยนึงไม่ทน ไม่ทานที่จะอยู่กับคนดีๆวัลอียาซุบิลลาห์ อยู่กับคนเลวๆอยู่กับคนชั่วเนี่ยอยู่ได้เป็นวันๆอยู่ได้เป็นสัปดาห์อยู่ได้เป็นเดือน แต่จะหาคนดีมาอยู่สักวันหนึ่ง อยู่ไม่ได้ เพราะเพื่อนเป็นคนดีลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ต้องอดทนอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าจงให้หัวใจของเจ้าอดทนอยู่กับบรรดาคนที่เป็นคนดีที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา บรรดาซะละฟุสซาลิห์ มีคำพูดหนึ่งของอิบนุลมุบารัก ท่านบอกว่า เวลาที่อิซานะซัรตุ อิลัลฟุฎัยลจัดดะลีอัลฮุซนะวะมะกัตตุนัฟซี ซุบฮานัลลอฮ์ อิบนุลมุบารักเนี่ยบอกว่า ฉันเนี่ยเวลาฉันมองไปที่อัลฟุฎัยลอัลฟุฎัยลก็น่าจะเป็นอัลฟุฎัยลอิบนุอิยาด ซึ่งเป็นอุลามะในยุค แรกๆทั้งคู่เลย แค่มอง ก็ทำให้เกิดความรู้สึกจัดดะดะลีอัลฮะซันหมายถึงสร้างอารมณ์ให้เกิดความรู้สึก เข้าหาอาคิเราะห์ความรู้สึกตระหนักถึงอาคิเราะห์ได้ แล้วก็กลับมาประณามตัวเองว่าโอ้ทำไมฉันนิสัยไม่ดีอย่างนี้แค่มองอ่ะ ไม่ต้องให้เขานาซีฮัต ไม่ต้องมาบรรยายไม่ต้องมา พูดอะไรไม่ต้องมาคุตบะฮ์แค่มองแค่มองใครบางคนนี่เรามองใครบางคนนี่เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนของอาคิเราะห์จริงๆทำให้เราต้องมาทบทวนตัวเองด้วยที่ต้องหาคนแบบนี้มาช่วยเรา อินชาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็จะรอดพ้นจากโรคอัลฆอฟละห์ซึ่งมันจะทำลายชีวิตถ้าเราไม่กำจัดโรคนี้ออกไปจากตัวของพวกเราทุกคน อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.